บ้านเมืองที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน ในตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสที่รัฐบาลบอกว่ามันเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น ในเวลาแค่ไม่กี่ปี ไข้หวัดธรรมดานี้เปลี่ยนแปลงสภาพ เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ และวิวัฒนาการ จนทำให้ผู้ติดเชื้อมีสภาพเป็นอย่างที่เห็น ใช่แล้ว พวกเขากลายเป็นซอมบี้ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน โลกนี้ก็เต็มไปด้วยซอมบี้ มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสนี้ และนี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอด 100 วัน Minecraft Zombie Apocalypse ในโหมด Hardcore ของ gibpuri พอลืมตาตื่นขึ้นมาในวันที่1กิฟก็หันไปมองรอบๆ ป่าที่นี่ดูสวยมากดูสงบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าโลกนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายจากเหล่าผู้ติดเชื้อที่กลายพันธุ์เป็นซอมบี้ พอคิดได้อย่างนั้นแล้วกิฟก็รีบหาต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ลงมือตัด แต่ว่าไม่รู้เพราะกิฟเป็นผู้หญิงอ่อนแอหรือยังไงทำไมต่อยต้นไม้ตั้งนานต้นไม้ก็ไม่โค่นสักทีโอ๊ยมันทำไมมันนานกว่าปกติแบบเนี้ยและทันทีที่ต่อยต้นไม้ได้สำเร็จ ต้นไม้มันไม่ได้หลุดออกมาแค่บล็อกเดียว แต่มันกลับโค่นลงมาทั้งต้น แถมกิฟยังได้แอปเปิลมาตุนอยู่ในกระเป๋าอีกตั้ง5ลูก พอกิฟนึกว่าตัวเองโชคดีแล้วกิฟก็เหลือบไปเห็น เฮ้ยซอมบี้มา เฮ้ยทำไมมันมาเร็วอย่างเงี้ยมันยังไม่ดึกเลยไม่ใช่หรอ หรือว่ามันตามเสียงเราตัดต้นไม้มา พอยืนลังเลว่าจะหนีหรือจะสู้ดีกิฟก็เปิด inventory craft กล่อง craft เอาไว้ก่อน แล้วก็คิดว่าของในตัวมันยังน้อยเกินไปที่เราจะเอามาสู้ซอมบี้กิฟก็เลยตัดสินใจเผ่นก่อนน่าจะดีกว่า กิฟวิ่งเข้าป่าลึกวิ่งต่อไปเรื่อยๆ พอคิดว่าน่าจะออกห่างจากซอมบี้ตัวเมื่อกี้ได้ไกลพอสมควรแล้วกิฟก็หยุดพักแล้วก็ตัดต้นไม้ต่อ แล้วกิฟก็ได้ยินเสียงซอมบี้มาจากข้างหลังพอกิฟหันไปดู ต้นไม้ที่กิฟตัดมันก็โค่นใส่หัวกิฟ oh my god กิฟเพิ่งจะรู้ว่าเกมนี้ต้นไม้สามารถทับเราและเลือดเหลือแค่นี้ได้ กิฟรู้สึกว่าตายแล้วเราตายแน่ๆ แล้วนี่เราจะตายตั้งแต่ day แรกเลยเหรอ ไม่เราจะไม่ยอมตายเด็ดขาด กิฟก็วิ่งใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งต่อไปโชคดีที่ตอนแรกอาหารของเรายังเต็มอยู่ทำให้เลือดเพิ่มกลับมาได้อีกหน่อยนึง กิฟสับตีนแตกวิ่งหนีต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต พออาหารเริ่มลดกิฟก็หยิบแอปเปิลจากในกระเป๋าขึ้นมากิน โชคดีจริงๆที่เรายังมีแอปเปิลอยู่ตั้ง5ลูก วิ่งมาได้ไม่นานกิฟก็เริ่มเหนื่อย กิฟเห็นแอ่งน้ำอยู่ด้านหน้ากิฟคิดว่าตรงนี้มันโล่ง และก็น่าจะเป็นจุดแวะพักที่ดี หันไปมองรอบๆ ก็ไม่เห็นมีซอมบี้สักตัว คิดว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว และด้วยความประมาทนี้เอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะเหยียบอะไรเหยียบอะไร อะไรอะหนามเหรอเหยียบต้นหนาม โอ๊ยเลือดเมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย นี่แค่เหยียบต้นไม้ก็เลือดลดแล้วเนี่ย โอ้จะบ้าตายบ่นไปก็ไม่ได้อะไร แถมแอปเปิลตอนนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้ถึงวิกฤตอย่างแท้จริง หลังจากฟาร์มต้นไม้เพิ่มอีกสัก2-3ต้น กิฟก็คิดว่าเราจะอยู่ในป่าแบบนี้ต่อไปไม่ได้แน่ๆ พอกำลังคิดว่าจะต้องหาทางออกจากป่ากิฟก็เดินไปพบกับเฮ้อนั่นอะไรอะ oh my god เดินมาเจอเมือง ควรเข้าไปไหมเนี่ย แต่ว่าจะให้นอนกลางป่ามันก็ยังไงอยู่นะ อาจจะเป็นเมืองร้างก็ได้แล้วเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกัน รู้ทั้งรู้ว่าในเมืองมันอันตราย แต่กิ๊บก็รู้สึกว่าขอแอบดูสักหน่อยนึงก็แล้วกันนะ สำรวจเสร็จกิ๊บก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด คืนนี้น่าจะใช้ที่นี่เป็น safe house ได้ ไหนๆตะวันก็ยังไม่ตกดิน กิ๊บอาศัยเวลานี้ออกมาหาอาหาร และกิ๊บก็เดินมาเจอนกป่าตัวหนึ่งซึ่งมันจะทำให้กิ๊บฝันร้ายในคืนนี้ โอ้ คืนนี้มีไก่ย่าง เฮ้ยมีอีกตัว เฮ้ยไก่จิก เฮ้ยไก่จิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันลุม มันลุม มันลุม เฮ้ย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 กิ๊บใส่เกียร์หมาหนีสุดชีวิต เกิดมาไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมีวันที่เราต้องวิ่งหนีไก่ป่าแบบนี้ เอาจริงๆกิ๊บไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือไก่ป่าหรือมันคือตัวอะไร แต่ยังไงกิ๊บก็หนีรอดมาได้ พอกลับถึง safe house มันแทบจะมืดจนมองอะไรไม่เห็น ในตัวกิ๊บไม่มีถ่านสักก้อน มีแต่ไม้ โชคดีที่บ้านที่กิ๊บเข้ามาอยู่ มีแท่นตีเหล็กและเตาเผาถูกทิ้งเอาไว้ กิ๊บจึงใช้เตาเผานี้ เผาไม้ทำ charcoal และย่างไก่กินในคืนนี้ แสงสว่างส่องผ่านทะลุหน้าต่างมา บ่งบอกว่าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว กิ๊บเก็บข้าวของเตรียมออกเดินทาง ถึงแม้ที่นี่จะดูปลอดภัย แต่มันคงจะไม่นานนะหรอก สิ่งที่กิ๊บต้องการในตอนนี้ก็คือทำเลสำหรับขุดแร่ เพราะตลอดเมื่อวานที่ผ่านมา เหตุการณ์อันตรายร้ายแรงหลายอย่าง มันสอนให้กิ๊บได้รู้แล้วว่า ถ้าเรายังตัวเปล่าแบบนี้ไม่มีทางที่เราจะมีชีวิตรอดถึง100วันแน่ๆ แต่ด้วยความสดซ่าและห้าวเป้ง กิ๊บก็ เฮ้ย แกอยู่ตัวเดียวเหรอ ไม่มีพวกใช่เปล่า เฮ้ยหนึ่งหนึ่งน่าจะพอไหวเนาะ เฮ้ยขอสักหน่อยละกันนั้นเนื้อ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยตีทีละสองเลยเหรอ ตีแรงอะเฮ้ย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  ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ สู้มันไม่ได้และยังเสียเลือดอีก ลงทุนไปไม่คุ้มเลย หนีไก่อย่างสะบัดสะบอมมาได้สักพัก กิ๊บก็เจอทำเลที่น่าจะเหมาะในการลงหลักปักฐาน แต่ระหว่างทางมีซอมบี้ตัวหนึ่งพยายามจะเข้ามา say hello กิ๊บก็เลยจัดการฮัลโหลมันไปสักนิดนึง ซอมบี้ตัวแรกที่เราฆ่า แถวนี้มีถ่านให้ขุดเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าที่กิ๊บต้องการจริงๆก็คือเหล็กมากกว่า รู้ตัวอีกทีนี่ก็เย็นมากแล้ว กิ๊บทำการเจาะภูเขาเพื่อใช้ที่นี่เป็นแหล่งกบดานในคืนนี้ และตามคาดค่ะ ซอมบี้ฝูงหนึ่งออกันหน้าถ้ำเต็มไปหมดเลย จะกินฉันเหรอ ฝันได้เถอะอยาก วันที่3ไม่มีอะไรมาก ทั้งวันหมดไปกับการขุดเหมือง แล้วก็ออกไปล่าสัตว์นิดหน่อย วันที่4ตอนแดดจัดๆกิ๊บออกมาจากเหมืองกะว่าจะไปหาแกะเอามาทำเตียงสักหน่อย แต่ก็เจอฝูงซอมบี้ที่มันออกมาตอนกลางวันได้ยังไงก็ไม่รู้ เข้ามาขัดขวางการเดินทาง กิ๊บเห็นว่ามันเริ่มจะเยอะแปลกๆ แถมตัวก็ไม่มีเกราะป้องกัน เพราะฉะนั้นถอยไปตั้งหลัก หาแร่มาทำชุดเกราะเอาให้ safe สักนิดนึงก็ยังดี แต่พอกลับเข้ามาในถ้ำ เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้มาไงอะ เอาก็เราปักไฟแล้วมันเกิดอย่างนี้ได้ไงอะหรือว่ามันสว่างไม่พออะ นั่นแหละค่ะ วันที่ 4 ตอนกลางวันก็หมดไปกับการเคลียร์ซอมบี้ เคลียร์เสร็จก็เย็นและเวลาที่เหลือก็หมดไปกับการหาแร่ตลอดทั้งคืน วันที่ 5 กิฟเริ่มจากการเอาแร่ที่ได้มานั่งเผาอยู่นาน พอได้มากิฟนี่งงมาก เพราะไม่เคยเห็นแร่หน้าตาแบบนี้มาก่อน เอาไปลอง craft อาวุธก็ไม่ได้ เอาไป craft ชุดเกราะก็ไม่ได้ ชิบหายแล้ว แล้วจะเอาแร่พวกนี้ไปทำอะไรเนี่ย หลังจากยืนหาวิธีอยู่นานกิฟก็ตัดสินใจได้ว่ากิฟคงจะโง่เกินกว่าจะเข้าใจ กิฟจึงเอาแร่พวกนี้เก็บใส่กล่องแล้วก็กลับมาใช้เหล็กเหมือนเดิม กิฟเลือกที่จะ craft ถังน้ำกรรไกรแล้วก็เสื้อเกราะ ใช่แล้วค่ะ กิฟมีแผนจะออกเดินทางไปตามหาแกะ เพื่อเอามาทำเตียงนอนนั่นเอง เช้าวันที่ 6 หลังจากกิฟเคลียร์ซอมบี้หน้าถ้ำเสร็จ ก็ได้เวลาออกเดินทาง เดินมาได้ไม่นานกิฟก็เจอดอกไม้ขึ้นเป็นวงกลมอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง กิฟว่าดอกไม้มันขึ้นแบบผิดธรรมชาติมากๆอ่ะมันไม่ควรจะกลมแบบนี้ ด้วย sense และลางสังหรณ์กิฟก็เลยโค่นต้นไม้ทิ้งและตั้งใจจะว่าจะขุดลงไป แต่ระหว่างขุดซอมบี้มันก็เดินมารบกวน กิฟว่ามันคงไม่ดีแน่ถ้าหากขุดอยู่ซอมบี้ตกลงมาใส่หัว ด้วยความต้องการที่จะปลอดภัยไว้ก่อนกิฟก็เอารั้วนะคะ ล้อมรอบๆรูเลย แล้วก็ขุดดิ่งลงไป ขุดลงไปอยู่นานเลย เริ่มสังหรณ์แล้วว่า sense เราอาจจะผิดหรือเปล่า มันอาจจะไม่มีอะไรจริงๆก็ได้อาจจะเป็นแค่ต้นไม้บังเอิญ generate เป็นวงกลม ทันใดนั้นเอง อุ้ย เจอแล้วอะไรอ่ะ อันนี้มันแร่อะไรเนี่ย ไม่ชิน resource ด้วยดิ ไม่มีอะไรนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเพชรเหรอ เฮ้ยเพชรอ้ายอุ้ยเยอะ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 อุ้ยโชคมาแล้วค่ะ โชคมาแล้วค่ะ โชคมาแล้ว โชคดีมากเลยค่ะ สังหรณ์กิฟว่ามันต้องมีอะไรถูกฝังอยู่แน่ๆ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเพชร หุยแบบนี้สบายแล้ว วิธีหาเพชรคือดูจากหน้าดินว่ามีดอกไม้ขึ้นเป็นวงกลมหรือเปล่า พอกิฟขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ กิฟก็จ๊ะเอ ว่าแล้วเชียว ดีนะที่กิฟกันรั้วล้อมเอาไว้นะคะไม่งั้นซอมบี้ตัวนี้อาจจะตกลงไป jump scare ใส่กิฟก็เป็นได้ เดินต่อไปอีกสักพักกิฟได้เสียงเหมือนแกะร้องดังมาจากที่ไหนพอหันไปมองรอบๆอ้าวมันเป็นแพะนี่หว่าไม่ใช่แกะ ลองพยายามเอากรรไกรตัดขนมาดูมันตัดไม่ได้อะแต่พอเอาถังไปรีดนมมันปรากฏว่าอ้าวกินนมได้ ว้าวนมแพะนี่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้อิ่มเลยนี่ เดินไปเรื่อยๆก็เจอพุ่มเบอร์รี่ อย่างน้อยไม่เจอขนแกะ แต่ได้พุ่มเบอร์รี่ไปปลูกที่บ้านก็ยังดี เดินมาไม่นานพระอาทิตย์ก็เริ่มตกรอบข้างเริ่มมืดลง กิฟก็เลยรีบเจาะรูทำ safe house ให้พักได้ในคืนนี้ เช้าวันที่ 7 เมื่อคืนนี้กิฟแทบไม่ได้นอนเลยเพราะต้องเคลียร์ซอมบี้หน้าถ้ำตลอดเวลา พอเดินออกมาจากถ้ำกิฟก็เริ่มมาคิดว่า นี่เราผ่านมา 7 วันแล้ว แต่ยังไม่เจอ blood moon เลยสักคืน กิฟว่ากิฟอาจจะโชคดีจริงๆก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วในโลกนี้ เวลาตะวันลับขอบฟ้าจะมีโอกาส 17% ในการที่ blood moon จะโผล่ออกมา แต่เอาจริงๆ จะมีหรือไม่มีกิฟว่าคงไม่ต่างกัน เพราะว่ากิฟไม่มีขนแกะนอนก็นอนไม่ได้ แถมตกดึกกิฟก็หลบอยู่แต่ใน safe house ไม่ว่าจะ blood moon หรือ blood ไม่ moon มันก็ทำอะไรกิฟไม่ได้แหละ เดินมาสักพักกิฟก็มาเจอเมืองร้างอีกเมืองหนึ่งโอ้เห็นเมืองร้างทีไรใจคอไม่ดีทุกทีเลย ข้างๆเมืองร้างมีฝูงอัลปาก้าสีเทา กิฟพยายามเดินไปตัดขนมันแต่ มันตัดไม่ได้อะคนมันตัดไม่ได้ทำไมไม่เหมือนชีวิตจริงเลยนะ ช่วยไม่ได้และไหนๆก็ไหนๆมาถึงเมืองแล้วถ้าไม่เข้าไปดูสักหน่อยมันก็เหมือนมาไม่ถึงกิ๊บก็แอบดอดเข้าไปดูแล้วก็เจอฝูงซอมบี้ระหว่างตีกันอยู่นั้นเพราะพลาดท่าโดนมันกัดเข้าให้ เจ็บสุดๆไม่น่าเชื่อทั้งที่กิ๊บใส่เสื้อเกราะเอาไว้แล้วแต่เลือดยังลดขนาดนี้นี่ถ้ากิ๊บตัวเปล่ากิ๊บคงโดนดอกเดียวตาย damage ที่รุนแรงทำให้กิ๊บสูญเสียความมั่นใจไปเยอะมากกิ๊บจึงตัดสินใจยุติการสำรวจเมืองไว้แต่เพียงเท่านี้กิ๊บขึ้นไปบนเนินเขาสูงมองไปรอบๆดูว่ามีแกะอยู่แถวนี้บ้างไหมแต่ก็ไม่มีก็เลยตัดสินใจว่าการเดินทางครั้งนี้คงต้องพักเอาไว้แค่นี้ก่อนถ้าหลงทางกลับไม่ถูกคงจะขำไม่ออกเลยระหว่างเดินทางกลับกิ๊บก็เดินมาเจอเมืองอีกเมืองนึงทำให้กิ๊บสงสัยว่าเอ๊ะนี่เรามาถูกทางจริงปะเนี่ยแล้วก็ในเมืองนั้นเห็นซอมบี้มันกำลังไหลพรวนลงมาจากบนหลังคาโอ้ my god คนน่ากลัว ยังดีที่คนรอบคอบอย่างกิ๊บจดพิกัดบ้านเอาไว้ก่อนจะออกเดินทางไม่อย่างนั้นกิ๊บว่ากิ๊บกลับไม่ถูกแน่ๆเดินมาสักพักกิ๊บก็เจอกวางมูสตัวใหญ่น่าจะกวางมูสแหละเนาะใช่ไหมน่าใช่แหละค่ะ กิ๊บใจดีสู้เสือและลองเดินเข้าไปใกล้ๆมันปลอดภัยเขาไม่ตีเราแต่ถ้าเราตีเขาก่อนเราอาจจะไม่รอดดูจากเขาและขนาดตัวแล้วไม่น่าสู้ได้ค่ะพอพระอาทิตย์ใกล้จะตกกิ๊บก็มาถึง safe house พอดีแหมเราเดินออกไปทางซ้ายแต่ทำไมเรากลับมาทางขวาบอกแล้วกิ๊บเดินเป็นวงกลมและคืนนี้ก็เหมือนเดิมกิ๊บใช้เวลาทั้งคืนหมดไปกับการหาแร่วันต่อมานี่ไม่ใช่ Blood Moon นะคะแต่ฝนมันตกค่ะซอมบี้ก็เลยมาออกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ้อจากประสบการณ์การผจญภัยเมื่อวานทำให้กิ๊บได้รู้แล้วว่าเสื้อเกราะตัวเดียวเอาไม่อยู่กิ๊บก็เลยเอาเหล็กที่หาได้เมื่อคืนเอามา craft เป็นชุดเกราะครบชุดยกเว้นรองเท้านะเพราะว่าอันนี้ตี drop ได้จากซอมบี้อะ พอฝนใกล้หยุดตกกิ๊บก็กำบล็อกหินออกมาเพื่อจะต่อกำแพงเพื่อขยาย safe house ออกมาข้างนอกยังต่อไม่ทันเสร็จพระอาทิตย์ก็โบกมือลากิ๊บรีบวางไฟและวิ่งเข้า safe house และใช่คืนนี้กิ๊บก็ลงเหมืองยาวๆทั้งคืน พอเช้ากิ๊บได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แต่มองไม่เห็นซอมบี้สักตัวก็เลยลองปีนไปดูที่กำแพงโอ้รู้สึกกำแพงกิ๊บจะใช้ได้ผลเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้เสร็จกิ๊บก็รีบไปต่อกำแพงเพิ่มแวะไปฟาร์มไม้แล้ววนกลับมาต่อกำแพงอยู่อย่างนี้ทั้งวันพอมืดกิ๊บก็เห็นซอมบี้เกิดอยู่ด้านในของกำแพงทำให้กิ๊บรู้ว่ากำแพงมันคงไม่ช่วยอะไรถ้าหากซอมบี้มัน generate เกิดขึ้นมาด้านในกำแพง โอ้โห ไว้งั้นเดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาปักไฟแล้วกันนะ วันต่อมาฝนตก ไม่ต้องบอกก็รู้กิ๊บไม่มีทางออกไปลุยฝนทำงานข้างนอกแน่กิ๊บใช้เวลาตั้งแต่เมื่อคืนขุดอุโมงค์กะว่าจะให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาแต่ยังไม่ทันที่จะขุดทะลุไปถึงอีกฝั่งกิ๊บก็มาเจอถ้ำซะก่อนแม้จะกลัวแค่ไหนแต่ถ้าหากไม่สำรวจเราอาจจะพลาดอะไรดีๆก็เป็นได้โชคดีที่ถ้ำนี้เป็นถ้ำปิดไม่มีซอมบี้เกิดไม่มีทางให้ซอมบี้เข้ามาและในตอนที่กำลังขุดแร่อย่างสบายใจอยู่นั่นเองก็มีตัวหนังสือสีแดงปรากฏขึ้นที่มุมซ้ายล่างของจอ Blood Moon คืนพระจันทร์สีเลือดคืนแรกในชีวิตเล่นเอากิ๊บขนแขนลุกไปหมดกิ๊บได้ยินมาว่าซอมบี้จะโหดขึ้นเดินเร็วขึ้นตีแรงขึ้นและมีปริมาณมากขึ้นด้วยความวิตกจริตกิ๊บเลิกขุดแร่ในเหมืองนี้แล้วหันไปขุดอุโมงค์เหมือนเดิมกิ๊บคิดว่าการขุดอุโมงค์เป็นเส้นตรงมันน่าจะปลอดภัยในคืนที่อันตรายสุดๆแบบนี้ขุดมาได้ไม่นานในที่สุดอุโมงค์ของกิ๊บก็ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาทว่าไปอุโมงค์ด้านนี้มันดันเป็นหน้าผา ถ้าอยากให้ปลอดภัยกิ๊บก็ต้องมาทำทางเชื่อมลงไปด้านล่างกำลังคิดคำนวณเรื่อยเปื่อยอยู่ในหัวจู่ๆ โอ๊ย อย่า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 ถอยมาถอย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  โอ้โห โอ้โห เอ้ยตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ย สะดุ้งเลยอะ นั่นแหละค่ะขนหัวลุกเลยทีเดียวกิ๊บเห็นซอมบี้บางตัวตกลงมาจากข้างบนกิ๊บคิดว่ามันน่าจะ generate เกิดขึ้นมาบนภูเขาแบบนี้ต่อให้กิ๊บสร้างกำแพงล้อมไว้สูงมากแค่ไหนหรือปักไฟไว้เยอะแค่ไหนถ้ามันเกิดบนภูเขามันก็คงเดินเข้ามาในบริเวณที่กิ๊บกันไว้ง่ายๆอยู่ดีค่ำคืนแห่งจันทร์สีเลือดได้ผ่านไปวันนี้กิ๊บอยากจะผ่อนคลายจากการทำงานด้วยการมานั่งศึกษาหาข้อมูลอุปกรณ์และอาวุธที่จะทำให้มีชีวิตรอดได้ในอนาคตเจอและพวกอุปกรณ์ copper หูแต่ว่ามันต้องใช้ด้ามจับอะแล้วด้ามจับนี่มันต้องใช้ขนแกะในการ craft อะโอ้ยตายตายตายขนแกะทำเตียงยังไม่มีเลยอะจะไปเอาขนแกะที่ไหนมาทำด้ามอาวุธเนี่ย ในขณะที่กำลังกดดูไปเรื่อยๆอยู่นั่นเองกิ๊บก็ไปสะดุดตาเข้ากับอาวุธชิ้นหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ด้ามจับมันก็คือมุมแมลงนั่นเองพอ craft ได้มากิ๊บก็ลองของทันที นี่แน่ โอ้ เฮ้ยไม่เลวนะเนี่ยมีให้ลองอีกไหมอ่ะเป้าไม่มีแล้วเหรออะไรวะ นี่ไงนี่ไงเจอละได้แล้วเป้าสี่เหรอ ทีละสี่อ่ะ โอเค3 ทีตายนะคะ เอาละตัวนี้ถือหมูมาเลยเอาหมูมา เอาเฮ้ย เอา โอ้ข้อเสียของมุมแมลง โอ้ สุดท้ายมุมแมลงก็เหมือนจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดถ้ามันหลุดมือไปมันก็เป็นได้แค่ขยะที่หล่นอยู่ไกลๆแถมเราวิ่งไปเก็บก็ไม่ได้อันตรายเกินกิ๊บวิ่งกลับเข้าไปใน safe zone ลองศึกษาหาอุปกรณ์อื่นๆแล้วก็เจอว่าเราสามารถทำโล่ได้หลายชนิดกิ๊บคิดว่าโล่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะฉะนั้นควรที่จะทำเอาไว้ดีกว่ากิ๊บตัดสินใจเลือกทำโล่ steel ที่มี max protection ตั้ง800จริงอยู่ที่มันน้อยกว่าโล่ diamond แต่ว่ากิ๊บมี diamond ไม่พอที่จะมาทำโล่นี่นาแถมวิธี craft โล่ steel ก็ดูไม่ยุ่งยากเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นทางเลือกที่ดูตอบโจทย์ที่สุดกว่าจะหาข้อมูลเสร็จ craft เสร็จหันมาอีกทีก็มืดซะแล้วซอมบี้ก็มายืนออกันที่เดิมเต็มไปหมดแต่ครั้งนี้กิ๊บใช้พวกมันให้เป็นประโยชน์ด้วยการเอามาทดสอบโล่ซะเลย หลังจากนั้นกิ๊บก็ไปขุดไปเจาะทางเอ้าวันใหม่แล้วเหรอถึงแม้ว่าวันนี้แดดจะดีฝนก็ไม่ตกแต่ด้วยความติดลมในการเจาะภูเขากิ๊บก็เลยยังไม่อยากจะออกไปไหนคือตอนนี้อยากจะทำทางให้มันทะลุไปโผล่ตีนเขาพอดีค่ะเวลาเดินทางมันจะได้สะดวกหน่อยเจาะไปเจาะมาแก้ไปแก้มามืดอีกแล้วทำไมเวลามันผ่านไปเร็วอย่างนี้วะเวลาว่างๆในยามค่ำคืนกิ๊บก็ใช้ไปกับการรื้อเพดานเวลาเดินอย่างน้อยหัวก็ไม่ติดจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดมากเกินไปวันที่13เนื่องด้วยอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีแบบว่าฝนตกนะคะกิ๊บก็เลย craft บันไดเพื่อเอาไปวางตรงทางเดินขึ้นลงวันที่14วันนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่แต่ด้วยความเบื่อรูอยากจะออกมาต่อกำแพงบนยอดเขาและพอดื้อออกมากิ๊บก็พบกับ บานเลย มาจากไหนวะเนี่ย กิ๊บกะว่าเดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้เสร็จจะขึ้นไปทำงานบนยอดภูเขาต่อ ดันลืมเอาดาบมาซะนี่ พอกิ๊บตั้งใจว่าจะจุกพวกมันวิ่งเข้าไปเอาดาบใน safe zone เฮ้ย what เดี๋ยวนะมาไงเนี่ย เฮ้ยมันออกมายังไงวะ วิ่งสวนเลยอะค่ะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งเดี๋ยวมันเข้าไปได้ยังไงอะมันเข้าไปได้ยังไง หลอนดิคะ ที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดดันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิด โอเคคราวนี้แหละ เฮ้ยยังมีอีกอะทำไมอะ โอ้แม่งตกใจโอ้โหออกมาอีก2ตัวโอ้โห ตาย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 เอาไงดีวะเอาไงดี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 และในความพยายามครั้งที่4ในสุดกิ๊บก็เข้ามาใน safe zone ได้สำเร็จหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้กิ๊บก็ปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้ว่ากิ๊บจะไม่ออกไปทำงานตอนช่วงฝนตกอีกเด็ดขาดวันที่15โอเควันนี้แหละอากาศดีไร้วี่แววซอมบี้เหมาะแก่การขึ้นไปทำงานบนยอดเขาที่สุดกิ๊บใช้หินต่อตัวขึ้นมาบนยอดเขาและใช้หินอีกจำนวนหนึ่งต่อเป็นกำแพงผลของการขุดเหมืองมาเป็นเวลานานทำให้กิ๊บรวยหินเป็นอย่างมากกิ๊บใช้เวลาทั้งวันไปกับการเช็คมุมกะระดับวางรั้วเสริมบนกำแพงหินและปักไฟเพิ่มความสว่างกันซอมบี้เกิดและในตอนที่งานใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเองก็มีข้อความแจ้งเตือนมาว่าคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดถึงแม้กิ๊บจะอยากทำงานต่อแค่ไหนแต่กิ๊บไม่คิดจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงหรอกนะในโหมด hardcore นี้ความไม่ประมาทคือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้กิ๊บคิดแค่ว่าต้องพาตัวเองกลับเข้า safe zone ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้กว่าจะเคลียร์ซอมบี้หมดก็เกือบจะสายๆของอีกวันถึงแม้ซอมบี้ตรงหน้า safe zone จะไม่เหลือแล้วแต่เสียงซอมบี้ยังคงดังระงมไปทั่วทุกทิศทางกิ๊บจึงลองปีนกำแพงขึ้นมาดู ยกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยเหรอคะนั่งตีพวกมันจนดาบจะพังกิ๊บก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันเสียเวลาเราเอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหมระหว่างวางบล็อกเสริมกำแพงให้สูงขึ้นกิ๊บก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ซอมบี้นอกกำแพงมันตายโดยที่เราไม่ต้องฆ่ามันหลังเสริมกำแพงเสร็จแล้วกิ๊บก็มาตรงแอ่งน้ำเกลี่ยหน้าดินให้เรียบกิ๊บตั้งใจเอาไว้ว่าตรงนี้จะทำเป็นแปลงผักในอนาคตยังทำไม่ทันเสร็จข้อความแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งโอ้ my god บัตรหมด2วันติดเลยเหรอถึงแม้กิ๊บจะรู้สึกว่ากำแพงของกิ๊บค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วแต่กิ๊บไม่เสี่ยงกับวันแบบนี้ดีกว่าคืนนี้กิ๊บตั้งใจเอาไว้ว่าจะเจาะทางแถว Y15 เผื่อว่าจะได้เจอเพชรอีกและในตอนที่กำลังขุดไปขุดมาเพลินๆอยู่นั่นเอง เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ต้นไม้เหรอ เฮ้ย ถ้ำเหรอ ถ้ำทำไมมีต้นไม้ด้วยอะ เดี๋ยวนะ แต่ว่า นี่มัน Y17 นะ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็น biome ใต้โลก biome ใต้พิภพอะไรอย่างเงี้ยหรอ บอกเลยค่ะความรู้สึกตอนนั้นทั้งกลัวแล้วก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน กิ๊บชั่งใจอยู่พักใหญ่ว่าจะไปสำรวจเลยดีไหมหรือว่าจะรอไปก่อนเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดซะด้วยแต่สุดท้ายความอยากรู้ก็ชนะความกลัวกิ๊บสำรวจถ้ำนี้อย่างระมัดระวังที่นี่แร่ค่อนข้างเยอะเลยกิ๊บขุดขุดและขุดจากนั้นก็เดินสำรวจที่นี่กว้างกว่าที่กิ๊บคิดไว้เยอะแถมดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมต่อกับ ravine ด้วยแม้จะมีจุดที่ยังไม่ได้สำรวจอีกเยอะแต่กิ๊บคิดว่าตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะขึ้นแล้วกิ๊บควรพักตรงนี้ไว้แล้วกลับขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วก็เป็นไปตามคาดขึ้นมาแดดนี่เปรี้ยงเลยหน้า safe house ไม่มีซอมบี้สักตัวแต่เสียงซอมบี้ยังคงดังระงมเหมือนทุกทีใช่ค่ะมันออกันอยู่นอกกำแพงพอสังหารหมู่ซอมบี้เสร็จก็ปาไปบ่ายแล้วกิ๊บรีบไปหยิบผักและเมล็ดที่ได้มาไปลงดินสงสัยพรุ่งนี้คงต้องออกไปหาเมล็ดมาปลูกเพิ่มแล้วล่ะและด้วยความที่อยากจะตรวจสอบความปลอดภัยของกำแพงคืนนี้กิ๊บจะยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคืนและพอเช้าอย่างที่เห็นค่ะมันปลอดภัยแต่ก็สำหรับคืนปกติเท่านั้นนะคะเพราะว่าช่วง blood moon กิ๊บก็ยังไม่ชัวร์นะคะสำหรับงานในวันนี้กิ๊บเคลียร์หน้าดินปลูกเบอร์รี่และออกไปหาเมล็ดข้าวกิ๊บเดินไปเจอกวางตัวใหญ่ผิวสีเผือกซึ่งมันสวยมากๆเอาจริงๆจากข้อมูลที่กิ๊บรู้มานะคะมันมีกวางชนิดหนึ่งที่ขี่ได้แต่กิ๊บไม่แน่ใจว่ามันเป็นชนิดไหนนะคะกิ๊บก็เลยพยายามต่อทางเพื่อจะไปดูว่าเจ้าตัวเนี้ยมันขี่ได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ไหวเจอซอมบี้ฝูงหนึ่งเดินมาทางสะพานแถมยังมีซอมบี้บางตัวแอบปีนตามทางที่กิ๊บต่อมาอีกเอาตรงๆเลยนะคะไอ้ซอมบี้พวกเนี้ยโคตรน่ารำคาญเลยพอกิ๊บต่อตัวมาถึงน้องกวางก็พบกับความผิดหวังเพราะว่าน้องอ่ะขี่ไม่ได้หลังจากนั้นกิ๊บก็ไปหาเมล็ดพืชแล้วก็เอากลับมาปลูกและคืนนี้ก็มี blood moon อีกแล้วเริ่มมาบ่อยเกินไปแล้วนะวันที่ 19 กิ๊บลงมาที่ biome ป่าใต้โลกเพื่อมาขุดหา obsidian เอาไปทำโต๊ะ enchant ระหว่างขุด obsidian อย่างสบายใจกิ๊บก็ได้ยินเสียงซอมบี้ดังมาจากด้านหลังตอนนั้นกิ๊บหลอนมากเพราะว่าจากตำแหน่งที่กิ๊บยืนมันค่อนข้างจะเสียเปรียบซอมบี้สุดๆเฮ้ยมาไงอะโอ๊ยโอ๊ย ยังดีที่เรามีโล่ยังดีที่เรามีโล่ เอาสิเอาสิใจเย็นๆใจเย็นกิ๊บปุริใจเย็นๆกิ๊บปุริโอ๊ย อุ้ยแรงอะแรงแรงแรงทำไงดีทำไงดี อุ้ยเหมือนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเหมือนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทำไงดีวะ นี่ มันแกไม่ได้มาตัวเดียวใช่ไหมแกโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอีกทีเดียวกิ๊บตายแน่เลยอะอีกทีเดียวกิ๊บตายแน่มันกัดแรงมากช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ค่ะวางน้ำกันมันขึ้นก่อนแล้วกันโอ้โหนี่ไงอีกตัวนึงอะ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป โอ้ย ถอยไปถอยไปอย่าแล้ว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 โอ๊ยทางขึ้นอยู่ไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพิ่งออกมานะเว้ย โอเคโอเคโอเคพอแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วกลับบ้าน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 นั่นแหละค่ะสารภาพตรงๆนะคะว่ากิ๊บแทบจะสติแตกเลยหัวใจนี่เต้นรัวอย่างกับเล่นเกมสยองขวัญอยู่พอกลับขึ้นมาด้านบนเคลียร์ซอมบี้เสร็จกิ๊บก็เอาลาวาที่ได้มาระหว่างขุด obsidian เอามาเทข้างๆกำแพงเวลาซอมบี้เดินมาเพื่อจะมาออกันรอบๆกำแพงมันจะได้โดนลาวาแล้วก็ไม่ตายไปซะหลังจากนั้นกิ๊บกลับเข้า safe house สร้างโต๊ะ enchant ขยาย safe house ให้กว้างขึ้นและสุดท้ายสร้างและตกแต่งห้องสำหรับ enchant วันที่ 21 กิฟออกมาล่าหนังเพื่อจะเอาไปทำหนังสือ เจ้าแพะที่อยู่ไม่ไกลนี้มีประโยชน์อย่างมาก เพราะว่าตัวหนึ่งให้หนังถึง 3 ชิ้นแน่ที่เหลือก็แค่ร้อยไผ่กิฟโต ทีนี้กิฟก็จะทำโต๊ะหนังสือได้ละ วันที่ 22 กิฟออกมาเคลียร์ซอมบี้แต่เช้า เมื่อคืนนี้กิฟไปตักลาวามาตั้ง 4 ถัง กะดำเนินแผนการสร้างกำแพงลาวาให้เสร็จสิ้น กำลังสร้างอยู่ก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งเดินมาพอดีกิฟก็เลยใช้มันเป็นหนูทดลอง และสำเร็จมันโดนกับดักลาวาไหม้ตายอย่างง่ายดาย และพอตกกลางคืนก็มีตัวหนังสือแจ้งขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะเหม็งเพราะว่ากิฟจะได้ทดสอบกับดักลาวาที่ข้างกำแพงในคืนนี้เลย พอเริ่มตกดึกซอมบี้มากมายมหาศาลแห่แหนกันเข้ามาจากทั่วทุกทิศทาง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กิฟได้เห็นด้วยตาของตัวเองว่าซอมบี้ในคืนพระจันทร์สีเลือดมันเยอะมากขนาดไหน และที่สำคัญที่สุดกับดักของกิฟมันใช้งานได้ดีมากเวอร์ วันต่อมากิฟเอาไผ่ที่เริ่มโตแล้วก็หนังที่ล่ามาได้เอามา craft เป็นโต๊ะหนังสือ ถึงแม้ตอนนี้จะยัง enchant เป็นเลเวลสูงๆไม่ได้ แต่ว่า enchant ไว้ก่อนก็ไม่เสียหายจริงปะ พอ enchant เสร็จอะไรเสร็จกิฟก็ออกมาอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาที่กิฟเจาะทางเอาไว้ ตอนแรกกิฟตั้งใจว่าจะออกไปล่าหนังและหาไผ่มาเพิ่ม แต่ทางที่ออกมามันยังดูทุลักทุเลอยู่เลย เพื่อความปลอดภัยกิฟจึงทำทางออก เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆ และเคลียร์ต้นไม้แถวนั้นเพื่อเพิ่มทัศนวิสัย เวลาซอมบี้มาเราจะได้เห็นง่ายๆหน่อย วันต่อมาดูค่ะ พอจะออกไปไหนไกลๆ ฝนตกตลอดเลยหงุดหงิดอยู่ได้สักพัก สายๆ ฝนก็เริ่มซา เอาวะ สายก็ยังดีกว่าเย็น กิฟตัดสินใจรีบวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา ตอนนี้เสื้อเกราะ enchant ที่กิฟใส่อยู่มาเสริมสร้างความมั่นใจให้กิฟอย่างมากเลย กิฟว่าจะออกเดินทางสักสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ว่าแต่นี่ตัวอะไรเนี่ย พอเดินมาถึงแม่น้ำที่ฝั่งตรงข้ามมีสะพานยาวอยู่ด้วย พระอาทิตย์ก็เริ่มตก กิฟเริ่มวางรั้วล้อมไว้รอบๆ ใช่แล้วค่ะ คืนนี้กิฟจะแคมป์อยู่ที่นี่นี่แหละ นอกจากซอมบี้ที่มาลุมล้อมกิฟก็ยังมีตัว slime อยู่ด้วยฆ่า slime เพื่อ slime ball ในอนาคต slime ball นี้จะมีประโยชน์กับกิฟอย่างมากเลยค่ะ แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องไปทั่ว บ่งบอกว่าเช้าของวันที่ 25 เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากที่กิฟเคลียร์ซอมบี้และ slime ไปจนเสร็จ กิฟก็เหลือบไปเห็นดวงตาเรืองแสงที่กำลังจ้องมองกิฟมาจากระยะไกล กิฟว่านั่นน่าจะเป็นซอมบี้แน่ๆ แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามาตีกิฟเขาเอาแต่แอบมองกิฟอยู่แบบนี้ทั้งคืน มันทำให้กิฟรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ กิฟตัดสินใจ craft เรือแล้วพายล่องออกแม่น้ำไป กิฟแวะเข้ามาในเขต swamp ได้ยินเสียงสัตว์เลื้อยคลานตัวใหญ่คำรามออกมา กิฟว่าเสียงแบบนี้ไม่ตัวเงินตัวทองก็พี่เคแน่ๆเลย เผ่นดีกว่าค่ะอ๋อกิฟบอกทุกคนหรือยังคะ ในน้ำน่ะอันตรายมากๆ ในเขตทะเลก็มีฉลาม ในเขตแม่น้ำก็มีจระเข้ หรือในเขตบึงอาจจะมีปลาปริญญาหรือว่าปลิงดูดเลือดก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันได้เห็นกิฟเอาตัวลงไปแช่ในน้ำที่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจเด็ดขาดค่ะ เดินมาสักพักกิฟก็ได้ยินเสียงไก่ร้อง พอกิฟหันไปมองก็เห็นหมาตัวหนึ่งกำลังกัดไก่อยู่ หลังจากมันกินไก่สำเร็จแล้ว มันก็หันมามองหน้ากิฟ กิฟก็มองหน้ามัน เราสองคนจ้องตากันอยู่สักพัก กิฟก็เริ่มรู้สึกถึงลางไม่ดี กิฟจึงค่อยๆถอยออกมา เฮ้ย ดูมันมองดิ เฮ้ย ทำไมเข้ามาใกล้แบบนั้นเอียงคอทำไม เป็นมิตรปะเนี่ย หรือเป็นศัตรูคิดว่ามัน น่ากลัวแปลกๆค่ะ เราถอยไปกระตั้งหลักก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ยข้ามน้ำ โอ้นั่นไงนั่นไงชัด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 โอ้โห โอ้ นี่แก เอียงคอแบบนี้เหมือนแบบกำลังมองอาหารอยู่เลยนะคะ ใช่กิบว่าใช่อะกิบว่าใช่ เรามีมุมแมลงอยู่ค่ะ ตายแกตายแน่ไอหมาบ้านี่ คือกิบว่ามันไม่น่าเป็นมิตรนะ เพราะฉะนั้นเราจัดการมันก่อนน่าจะดีกว่านะคะ หลังจากที่กิ๊บปามุมแมลงใส่มัน มันก็เรียกพวกออกมาอีก2ตัว โอ้ยดีจริงๆแล้วที่กิ๊บเอาดินต่อพื้นขึ้นมายืนบนที่สูงเนี่ยกำจัดหมาป่า3พี่น้องได้สำเร็จ กิ๊บก็เหลือบไปเห็นบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางบึง กิ๊บว่านี่น่าจะเป็นบ้านแม่มดแน่ๆเลย พอกิ๊บลองไปปีนดูรู้สึกแม่มดจะไม่อยู่นะคะ กิ๊บทำการโดหม้อต้มน้ำของแม่มดแล้วก็เพ่นออกมา เดินต่อมาเรื่อยๆกิ๊บก็เจอม้า น่าเสียดายจริงๆที่กิ๊บไม่มีอาน่ะกำลังยืนเสียดายอยู่ดีๆ อยู่ๆหมูป่าตัวนึงก็พุ่งเข้ามาขวิดม้าเขาให้ อันนี้กิ๊บว่าน่าจะเป็นภาพที่หาดูไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ หมูป่ากำลังโดนม้าลุมกระทืบ พอเดินพ้นแนวต้นไม้ตรงนั้นออกมา กิ๊บก็เจอเมืองอีกแล้ว เมืองนี้มีทางเดินขึ้นทอดยาวลงมา เหมือนจะเชื้อเชิญให้กิ๊บเดินเข้าไป รู้ทั้งรู้เลยค่ะว่ามันอันตราย แต่เกาะมันหนากว่าเดิมแล้วนะ ขอสดสักนิดนึงก็แล้วกัน พอขึ้นมาด้านบนกิ๊บก็เห็นว่าจุดที่กิ๊บยืนอยู่น่ะ มันอยู่เหนือทางรถไฟใต้ดินพอดี ถ้าถามใจกิ๊บนะ กิ๊บก็อยากจะรู้นะคะว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไร แต่ว่าด้วยความที่กิ๊บเล่นในโหมด hardcore กิ๊บจะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงกับอะไรก็ไม่รู้ กิ๊บหันไปที่ตึกข้างๆ ลงมือทุบกระจกเพื่อที่จะเข้าไปข้างใน ด้านในของตึกนี้มีชั้นหนังสืออยู่ด้วย รู้สึกแค่นี้แล้วก็คุ้มแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าพอกิ๊บทุบกระจกเสียงดังหรือเปล่า แต่เสียงซอมบี้มันดังระงมมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงมันดังอย่างกับคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดเลย แต่มันไม่ใช่อ่ะ กิ๊บว่าซอมบี้ในเมืองนี้น่าจะหลับอยู่เยอะมากแน่ๆ และกิ๊บก็พลาดไปทำให้มันตื่นเข้า เอาละค่ะ กิ๊บขออนุญาตจบ Minecraft Hardcore Zombie Apocalypse part ที่ 1 เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ให้กิ๊บอ่าน กิ๊บจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไวๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะมาดูช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดู Minecraft กิ๊บยังมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย